สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวรวมถึงการแข่งขันในลีกตุรกีนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นนัดแรกที่มีการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหลังจากที่ผ่านพ้นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในตุรกีสำหรับสาว Sariyer เองนะครับสวมชุดสีดำนะครับก็ถือว่าเป็นการ ร่วมอย่างไว้ทุกข์ให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับรวมถึงการนำเสนอสื่อต่างๆของทางตุรกีก็ยังใช้เป็นภาพขาวดำอยู่นะครับสำหรับการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ Sariyer ก็สามารถเอาชนะทางเนลเฟอร์ไปได้อย่างสุดมันเลย สามต่อสอง ในเซตแรกนะครับก็พ่ายไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า แล้วก็กลับมาชนะได้ในเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ก่อนที่จะน่าเสียดายในเซตที่สามนะครับเกือบชนะแล้ว ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และก็ไปชนะในเซตที่สี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และก็ปิดเซตสวยๆในเซตที่สิบห้าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ของ Sariyer เองถ้าพูดถึงสองสาวไทยของเราที่เล่นเมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆนะครับยิงทางชัชชุอรแล้วก็สามารถเป็นผู้เล่น top score ทำไปได้ถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มก็มีจังหวะและก็การเล่นที่สวยๆให้เราเห็นนะครับซึ่งถือว่าเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีความชำนาญในการเล่นกับยุโรปแล้วนะครับไปดูที่ตารางการแข่งขันที่สรุปมานะครับในเกมที่สิบแปดซึ่งอันดับหนึ่งนะครับก็ยังเป็นผู้ที่ไร้พ่ายนะครับรวมถึง Sariyer เองตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ แข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัดแล้วก็ชนะ เก้า แพ้ เก้า นะครับก็สุดยอดบอกเลยว่าสาวไทยของเราที่มีโอกาสเล่นในลีกใหญ่ๆแบบนี้รวมถึงการเล่นกับผู้เล่นที่ ฝีมือแบบระดับโลกแบบนี้ก็ยิ่งทำให้แข็งแกร่งแน่นอนนะครับก็ต้องมารอติดตามรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่านัดต่อไปทาง Sariyer จะสามารถเก็บชัยชนะต่อเนื่องได้หรือไม่และที่สำคัญนะครับหลังจากจบลีกตุรกีนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่น่าติดตามอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ คนแรกแล้วนั่นก็หมายความว่าสาวไทยของเราใกล้จะรวมตัวและก็เตรียมความพร้อมในการแข่งระดับชาติแล้วก็รอลุ้นนะครับแล้วก็รอติดตามกันต่อไปหลังจากที่สาวๆที่แข่งในลีกนอกไม่ว่าจะเป็นตุรกีญี่ปุ่นหรือว่าโรมาเนียนะครับหลังจากนั้นก็จะมารวมกันและก็มาฝึกซ้อมรายการแรกก็คงจะเป็นซีเกมนี่ก็เป็นสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลรอติดตามรอลุ้นอยู่นะครับว่าเกมจะสุดมันแค่ไหนนะครับในปีที่ผ่านมาก็เอาใจแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามมากอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็คงจะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ความมันรวมถึงการมีสนามแข่งขันเนชั่นลีกใน ทีมในสนามของไทยของเรานะครับ ทีมไทยของเราด้วยสำหรับเกม Sariyer เองนะครับ บุคคล สาม คนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยที่ทำให้เกมของ Sariyer เล่นได้อย่างสนุกนะครับ ทั้งหัวเสาและบีหลัง รวมถึงบอลเร็วนะครับ Sariyer ก็ทำได้ดีมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับ Sariyer ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาได้ สวัสดีครับ